สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Kung Chanel เที่ยวแหลกนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านบุญทรงนะครับ หรือว่าเสพยนต์กาลาดนะครับผม วันนี้เราจะมาเช็ครถ แล้วก็มาติดสติกเกอร์ยางครับผม หลังจากที่เราไปเที่ยวนครพนม มุกดาหาร แล้วก็บุรีรัมย์มา เรายังไม่ได้เช็ครถเลย ก็ไปติดตามชมกันได้ครับ ครับผม เราจะมาติดสติกเกอร์ยางครับ อยู่ตรงลายนี่ครับผม ก็รอคิวครับวันนี้ รถช่างสวยเลยครับ นี่รถผมก็สกปรกครับ ยังไม่ได้ล้างเลย แล้วก็จะพาไปดูรถจารย์หนุ่มครับ รถท่านประธาน ท่านประธานหนุ่ม สายอเมริกาครับ กันชนอเมริกา ทรงได้มากเลยครับ นี่ครับผม นี่ครับ ทรงอเมริกานะครับ โอ้ หมดเยอะครับ รถท่านประธานหนุ่ม ก็จะเก็บรถ เก็บงานรถกระบะก่อนนะครับ จะพาไปติดตามชม กำลังขึ้นหอยแล้วนะครับ ถึงคิวเราแล้ว ก็กำลังประเมินอาการอยู่ครับว่าเป็นอะไรตอนนี้ สติกเกอร์ติดยางนะครับ มีโตโยไทยอันเดียวกับนะครับ ข้างบนโตโยไทยนี่ครับ ช่างฟองเสร็จยนต์จัดให้อีกแล้ว ตอนนี้เราก็ติดเสร็จแล้วนะครับ คู่แรก ครับผม คู่แรก คู่แรกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ช่างจะได้ล้อที่สามแล้ว ประมาณนี้ครับ ท้ายขึ้นอีกนิดนึงครับ มันต่ำเกินแล้วมันโดดหลุมแล้วมันติดซุ้มครับ ก็เลยต้องยกขึ้นอีกนิดนึง ให้ช่างเขาจัดการให้ เราจะวัดก่อน ก็ถอดออกมา รถยังไม่ได้ล้างเลยครับ ครับ ก็เตรียมพร้อมจะกลับแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิป EP นี้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ